จับมือพระองค์ให้แน่นเข้าไว้ ผูกใจกับพระองค์ตลอดเวลา จดจ่อทุกลมหายใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าน้ำฝนรสหวานนะคะ
ข้าพเจ้าชื่อจันฟองดอนชัยนะคะ
ก็วันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเอ่อมาเป็นคำเอ่อเป็นพยานนะคะ หนุนใจสำหรับเอ่อวัน Valentine นะคะเอ่อก็จะเป็น ในเรื่องของเพื่อนผู้รับใช้นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเอ่อได้มาอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ แล้วก็ได้มีเพื่อนผู้รับใช้นะคะเอ่อเป็นจันฟองนะคะที่อยู่ร่วมรับใช้ด้วยกัน ก็ในมุมหนึ่งของจันฟองนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่ดี แล้วก็เป็นเพื่อนผู้รับใช้แล้วก็หนุนใจ ซึ่งตัวข้าพเจ้าเองก็ มีมีสิ่งอะไรนะคะที่เราต้องการที่จะเอ่อมาทำรับใช้ในคริสตจักรอะไรเงี้ยก็จะโทรถามจันฟองอะไรเงี้ยว่าว่างไหมหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะถามเขาเขาก็จะบอกว่างพี่เมื่อไหร่เวลาไหนอะไรเงี้ยในการที่มาร่วมรับใช้ด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะก็เอ่อไม่ว่าจะทำทุกอย่างจะทำอะไร เธอละได้หมดทุกอย่างเลยนะคะว่าขอให้มีขอให้มารับใช้เถอะอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีส่วนร่วมอยู่เสมอในงานรับใช้พระเจ้าขอขอให้บอกนะคะก็ สำหรับฟองก็จะมาทันทีอะไรเงี้ยนะในทุกเรื่องในในเรื่องของการรับใช้นะคะในมุมหนึ่งการช่วยเหลือเขาก็จะเป็นคนที่ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือทุกเรื่องนะคะไม่ว่าเราจะเดือดร้อนอะไรขอขอความช่วยเหลือเขาเขาก็จะยินดีนะคะถ้าเขาช่วยได้เขาก็ยินดีช่วยนะคะแล้วก็ถ้าเรามีสิ่งใดที่แบบเอ่อ บางทีอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่สบายใจเราก็สามารถจะคุยได้เขาก็จะหนุนใจเราให้เรามีกำลังใจในการรับใช้พระเจ้ามากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เราก็รู้ว่าเออเขาก็มีถ้อยคำที่พระเจ้าพูดด้วยอะไรเงี้ยมาหนุนใจเราเราก็ฟังแล้วก็เอ่อ ปฏิบัติตามกับคำแนะนำที่เขาเออจะให้เราทำอะไรเงี้ยเป็นถ้อยคำที่หนุนจิตชูใจที่มาจากพระเจ้าจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เราก็เชื่อฟังในคำตักเตือนของเพื่อนเราสิ่งใดที่ที่เราเชื่อว่าเรารู้ว่าคำนั้นเนี่ยเป็นเอ่อเป็นถ้อยคำที่ความรักที่เขาให้กับเราจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะคะที่ที่เขาได้เตือนเตือนหรือบอกอะไรเงี้ยหนุนใจซึ่งกันและกันแม้กระทั่งตัวฟองเองเราก็หนุนใจซึ่งกันและกันในการรับใช้พระเจ้าในทุกสิ่งที่เราเชื่อว่าเพื่อนของเรายัง ยังต้องการพัฒนาหรือว่ายังต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดหรือว่ากำลังใจเราก็ก็จะหนุนใจกันอะไรเงี้ยนะคะก็จะเห็นเราเราเชื่อว่าเพื่อนของเราเป็นเพื่อนที่ดีเราก็ต้องมอบสิ่งที่ดีให้กับเพื่อนของเราเหมือนกันนะคะตรงนี้เราก็เชื่อว่า เอ่อเราอยู่คริสตจักรด้วยกันเป็นครอบครัวเป็นพี่น้องอยู่ในครอบครัวเดียวกันเราก็ควรจะมอบสิ่งที่ดีให้กับให้กันแล้วก็รักกันแล้วก็ห่วงใยกัน เอ่อ จะจะทิ้งไม่ได้เลยก็คือคำอธิษฐานเผื่อนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะดูได้ไม่ทุกมุมแต่เราเชื่อว่า เอ่อเราอธิษฐานฝากไว้กับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็จะดูแลเพื่อนเราอย่างดีที่สุดนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าเอ่อคริสตจักรแห่งนี้ก็เหมือนกันนะคะว่าเราก็อยากให้ทุกคน เป็นคือทุกคนก็เป็นเพื่อนเราทุกคนในคริสตจักรอยู่แล้วนะคะเป็นพี่น้องกันเราก็มอบความรักแต่ว่าสำหรับตัวข้าพเจ้าเองก็อาจจะเป็นพิเศษหรือว่า special นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเอ่อเป็นเพื่อนของเราในมุมนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกคนในคริสตจักรนี้ก็เป็นเพื่อนของของของข้าพเจ้าเหมือนกันก็มีหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับ วันแห่งความรักเราเชื่อว่าความรักเอ่อของของของข้าพเจ้าก็เชื่อว่าทุกคนก็จะมีเช่นกันเหมือนกันนะคะแล้วข้าข้าพเจ้าก็ จะมีความรักให้กับทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าจะคนรอบข้างหรือคนในที่ทำงานหรือใน เพื่อนเรานะคะเราก็เราก็ให้ความรักแล้วเราเชื่อว่าเราก็จะสำแดงความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราเหมือนกันนะคะสุดท้ายนี้เราก็ขออวยพรสำหรับพี่น้องทุกคนด้วยเราเชื่อว่าความรักของเราจะไปยังครอบครัวไปยังคนใกล้ตัวของเราด้วยนะคะแล้วเราก็ลองมาฟังความรักของจันฟองบ้างว่าเป็นความรักแบบไหนนะคะค่ะ
ก็ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับสำหรับชีวิตพี่ฝนในการรับใช้ไม่ว่าการ อวยพรอะไรอย่างเงี้ย ก็พี่ฝนเขาก็เป็นเพื่อนที่ดี ตั้งแต่รู้จักพี่ฝนมาก็ตั้งแต่ที่นิวเวอร์ ก็ไม่ไม่สนิทกันเท่าไหร่พอมาสามปีสี่ปีข้างหลังเนี่ยรู้สึกว่าเออ เรามาสนิทกันนะสนิทกันอะเพราะว่าไปบ้านเราก็เออพี่ฝนเขาก็ชวนไปนอนบ้านอะไรอย่างเงี้ยไปรับใช้มาซ้อนนมัสการฟองมานอนบ้านพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ฝน สุดยอดของความว่าเพื่อนที่ดีแล้วเวลามีปัญหาเงี้ยเรื่องส่วนตัวเราเราก็คุยกับพี่ฝนได้เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยเขาจะเราก็โทรไปหาเขาเขาก็โทรมาหาเราอะไรเงี้ยพึ่งพาอาศัยกันได้เงี้ยก็ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ครอบครัวพี่ฝนด้วยเป็นที่หนุนน้ำใจมากเพราะว่า บางครั้งเราอ่อนกำลังเงี้ยแม่ชูนอนกับแม่ชูแม่ชูก็ใจที่ฐานเพื่อจะหนุนใจตลอดไม่ว่า นอนกลางคืนเงี้ยจับมือกันอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วเรื่องการทำงานในคริสตจักรของเราการรับใช้พี่ฝนเขาจะฟ้องนี่ว่างไหมเนี่ยโทรมาหาเราเออโอเคพี่ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำงานเสร็จน้ำไม่อาบมาเลยอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าเออทำงานร่วมกันแล้วก็ พี่ฝนนี่ทำงานเป็นที่ ไม่เสร็จไม่เลิกเนี้ยเราก็ได้ได้นิสัยกับพี่ฝนมาเหมือนกันคล้ายๆกันนะเพราะว่าทำงานไม่เสร็จไม่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่มารับใช้รับใช้กับพี่ฝนเพราะว่าเป็นเพื่อนที่สนิทคนแรก ที่ในคริสตจักรของเรา ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าเสริมกำลังในการทำงานด้วย
เอเมนเช่นกันนะคะก็
ขอบคุณพระเจ้า
ท้ายนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนสำหรับใครยังไม่มีเพื่อน เรามองหาได้เพื่อนแท้มีที่สุดในคริสตจักรของเราทุกคนเลยเอเมนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ
เย้
เพราะพระองค์ทรงสัญญาว่า จะไม่ทอดทิ้งเราเลย